นั่ง นั่งค่ะ นั่ง เออ
นั่นเด้ อีนั่นเด้
นี่นั่นต้องจุดธูป นำเอาถ้วยและนำกินข้าวนั่นนี่นั่นน่ะ นั่งก่อนลูก นั่งก่อน รอน้อง รอพี่ รอน้อง ใจเย็น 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 หิวแฮง
นั่นเด้ มันก็นั่ง มันก็ยังนั่งอยู่ แต่นั่นสิ แต่ยามหิว
เอามือก่อนค่ะ เอามือนะคะ
โอ้ สิเป็นอยู่ ถ้าเฮ็ดเรื่อยๆ เพราะว่าเมื่อกี้
บ่สอนมาแต่น้อย
จำค่ะ เออ ก็ไปเห็นอีนั่น อีกระจิ๋วมันเฮ็ดได้
อันนั้นเขาสอนกันแต่น้อย อันนี้แม่นบ่เคยมีเวลาสอน อันนี้จนมันปี 2 ปีแล้ว อันนั้น อีนั่น เอานั่นมา เอามาตอน 2 เดือน เดือน 2 เดือน มันที่เขาเอามาถิ่มหน้าบ้าน ส่ำฝ่ามือนี่ อ่ะ ขอมือค่ะ อีเด้งนี่ก็สอนง่ายอยู่
มันก็ยังซ้ำไว้อีจี
เออ อีจิ๋ว มันกำลังไวซ้ำสอน ก็ซ้ำๆกันล่ะกับอีนั่น อีเด้ง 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 อีนั่นมันกินหลาย กินหน่อย อ่ะ อีเด้งหลาย
มันขาย 20 พุ้น บันทวนมันยังเอากำไรหน่อยๆ ไอ้ร้านที่ซื้อประจำ
อยู่นั่น 17 22 เด้ อยู่ร้านนั้น 22 ถ้าแยก
นี่ บ่แล้วนี่ร้านนี่จะ 20 ที่ร้านไปซื้อเมื่อวานนี่ ซื้อเลยซื้อมาสองซอง
ร้านใด คือมีเนโกะ
ก็เลยหม่องอาบน้ำไป เจ้าไปซื้อร้านใด เจ้าซี้ทางนี้ เจ้าซี้ซื้อร้านใด
อ๋อ ร้านนั้น เออ ก็ซื้อร้านนั้นน่ะ
20
เออ
แต่ถ้าที่เขาซื้อมาเป็นกล่องเฉลี่ยแล้วมัน 16 บาท แต่บันทวนมันขาย 17 หนึ่งเจ้าหนึ่ง แต่ร้านที่เจก็ขายจัง 23 มันอยากขายเท่าใดมันก็ขายไป มันกำไรเคิ่งต่อเคิ่งเลย
ซื้อต้องซื้อทรายนำทราย
มันขายเคิ่งต่อเคิ่งเลย
เพราะว่าข้อยจะซื้อทรายถุงน้อยมาเติม มาเติมเอาน่ะนะ บ่ได้เปลี่ยน เพราะว่ามันขี้กันเก่ง เพราะมันขี้กันเก่งมันก็เก็บง่าย บ่จำเป็นต้องเปลี่ยน คือใส่ทดทดทดกันไปเลย
เปา กินคำใหญ่ เด้ง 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 ทำไมมันเอี้ยวตัวอย่างนั้นล่ะเด้ง เออ ก็นั่งดีๆ สิ จะไปเอี้ยวตัวทำไมอ่ะ
เออ
อ่ะ เก่ง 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 หมดแล้ว พี่เปาหมดแล้ว พี่เปาหมดแล้ว
อีน้องนั่นต้องเอาไปถวาย โมจิ เสย เอิ้นกินข้าวพุ้นน่ะ นี่จะเรียกแลบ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  ที่เหลือนี่ก็อีเด้งต่อ หรือบ่ก็
มันยังกินหน่อย อีเฒ่า อีเหมียวอยู่บ้านก็บางมื้อก็บ่เบิด
กินข้าวกันไป แต่ใครอยู่ มันก็กินอาหารเม็ด มันก็บ่แม่นว่าบ่กินเลย อาหารเม็ดน่ะมันกินอยู่ เอาน้องอ่ะ กินลูก กิน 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 น่ะ สิย่างหนีอยู่นั่นน่ะ อ่ะ กิน น่ะ กินยากยากเดี๋ยวอะไรกินกินกินอ่ะแม่ป้อนบอ
บ่มักบ่หรือจั่งใด
มัน
กินบ่เป็นบ่
กินเป็นแต่ว่า
ต้องเอาใส่ทีละคำเอาเหรอ
ต้อง เวลานั้นแบบหนาบางเทื่อหนาหน้าก็ไปจูกับอันนั้นน่ะหนาหน้าก็เลยขี้ขลาดกินสิฉันว่านะ
มันเบาหนามันลงไปหนามันอยู่
แต่ที่เนี่ ถ้าเป็นมุนๆของแมวน้อยน่ะกินอันนี้มันเป็นตอน อะ
มันต้องกินของแมวหน่อยเหรอ
ของแมวลูกแมวอ่ะมันจะมุน มันก็จะเลี่ยเลี่ยมันเลี่ยมันมักเลี่ยมันบ่มักงมงมจังสิไง
อ๋อ บ่เคี่ยว
เออมันบ่โมมอ่ะมันบ่โมมบ่งับอ่ะมันจะเลี่ยเลี่ยเลี่ยที่นี่ของแมวน้อยน่ะมันมุน เสร็จบอกเผาอีก
<laughs> ดูดิดูจอ
อ่ะแบ่งให้เด้งด้วย พี่ไม่กินน้องแปล
ไอ้ย่างมันย่างไป
เออนั่นแหละ แปลว่าต้องเอาทิมไว้คันมันอยู่ผู้เดียวแบบมันก็จะเที่ยวมากินเออนี่มันอยู่หลายตัวมันเฮ็ดแบบนั้นบ่ได้
มันก็ทิ่มได้แต่นี่มันอยู่หลายตัวอื่นตัวอื่นก็มา เออ มันต้องกินเป็นเวลา
เพราะว่า พวกเนี่ยแมน อันนั้นถ้าอยู่ห้องปุ๊บเดี๋ยวมันก็เที่ยวมากินทีละหน่อยทีละหน่อยเอาจังซี่เออมาเลียทีละหน่อย
มาเรีย
ไอ้นี่มันอยู่หลายหลายตัวจังซี่เฮ็ดบ่ได้ติล่ะเพราะอีตัวนี้ก็จอบ ตัวนี้ก็จอบ แต่มันบ่ได้กินมันก็ไปกินโน่นอยู่
อืม แต่งั้นมันต้องกินเลี่ยเอาบ่ เอากูแนมไปหาของกูแนมไปหาของอีเด้งกับเด้อ <laughs> เดี๋ยวเอา พอดีเลย
เกลี้ยง
อีเด้งก็สู้ตายเว้ย
อีเด้งสุดท้าย
ไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยมึงที่ละกินละไปละพุ่นมาดิ
ไปละขี้เดี๋ยวก็ขี้
อ๋อ กินก็แล้วก็ขี่เลยเหรอ
เออกินแล้วก็ขี้ขี้แล้วจังคืน
ไปแล้วไปแล้วยังบ่ปวดยังบ่ปวด
เฮ้ยน้ำท่าไม่กินล้างปากเลยมากินน้ำเลยเร็วๆเข้า
เออ เร็วฟันก็ไม่แปรงเลยเธอ
เออแขวแห้งบ่พากันแปลงอยู่
เอาเด้งสู้ๆเด้งเด้งสู้ๆ
มากินน้ำเร็วล้างปาก เผา เผามากินน้ำเร็ว
ไปแล้วเว้ย เผาไม่เหลือเผา
อีเด่งเหลือเว้ยอีเด่งอิ่ม
<laughs> ไปนั่งเฮ็ดหยังล่ะประเทศนี้เอ้า ลงมาที่ลงมากินน้ำก่อน
พอกินสีน้ำเงินแล้วเอาแนวอื่นมาให้กินกับบ่กินมื้อนั้นซื้อมาจากร้านหงทองแพงได้23 บาท ของซาร่าอีหยังน่ะ
เออแพงแพงก็บ่กินถ้ากูบ่เคยกินมันก็บ่มันจะกินตัวที่มันเคยกิน
เออแม่นอยู่ แม่นอยู่ เออ
แค่ตัวบ่ตีนเคลียร์คือขี้กบอีกอะ
เคลียร์
เออถ้าอันใดกูบ่กินฮะ
อะไรนะ
ก็เลยมาวิเคราะห์ว่ากูสิกบเป็นขี้เนาะ
เคลียร์ เคลียร์มา เคลียร์มากบของ
อืม
เขากินแล้วนะ
ถ้าตัวใดบ่กินเนี่ย
ถึงข่อยซื้อมามื้อนั้นข่อยลองก่อน